วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง AM 1467 กิโลเฮิรตซ์ อาหารสมองของทุกเจน
คิดก่อนโพสต์ จะโพสต์อะไรต้องคิดก่อน ก่อนจะโพสต์รูปภาพคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองต้องได้รับอนุญาต ยิ่งเป็นการโพสต์เกี่ยวกับเด็กเยาวชนต้องปิดบังใบหน้า เว้นเสียแต่ว่าเป็นการชื่นชมอย่างให้เกียรติ การโพสต์สิ่งลามกอนาจารรวมไปถึงการโพสต์ด่าว่าคนอื่น และเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งของพรบคอมพิวเตอร์ที่มีผลบังคับใช้แล้ว มีโทษทั้งจำทั้งปรับ คิดก่อนโพสต์ จะโพสต์อะไรต้องคิดก่อน
ตอนนี้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงง่ายมาก และมีรูปแบบที่ดึงดูดใจเด็กๆ โดยเฉพาะ
สารเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายต่อสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กและเยาวชน
อนาคตประเทศชาติจะพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า
คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า
สภาพดินฟ้าอากาศจะร้อนจะหนาว ฝนจะตก แดดจะออก รวมถึงสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ เป็นเรื่องรอบตัวท่านผู้ฟัง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลาง AM 1467 ขอพาท่านผู้ฟังเกาะติดสถานการณ์ภัยไปด้วยกัน กับรายการเท่าทันป้องกันภัย เพราะเรื่องภัยเป็นอะไรที่ใกล้ตัว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเท่าทันป้องกันภัยค่ะ เริ่มกันที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์นะคะ ที่จังหวัดลำปางเป็นสถานีแรกค่ะ เชิญชวนติดตามอีกทั้ง 3 สถานี 3 ภูมิภาคเลย มีการเชื่อมสัญญาณเข้าด้วยกันนะคะ คุณผู้ฟังจะได้รับฟังและรับชมทั้ง 4 ภูมิภาคเลยสำหรับเรื่องของภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในวันศุกร์นะคะที่ 25 เมษายน 2568 อยู่กับดิฉัน DJI ณัฐวิภามันมาศค่ะ ในส่วนของการควบคุมเสียงและ Facebook Live นะคะ วันนี้โดยคุณอาทิตย์สุภาสรค่ะ วันนี้นะคะขอเริ่มกันที่เรื่องของค่าฝุ่นเล็กน้อยถึงแม้ว่าในหลายๆพื้นที่นะคะที่จะเป็นสีฟ้าแล้วนะคะเป็นสีฟ้าสีเหลืองกันหมดแล้วเนาะแต่ก็ยังคงมีสถานการณ์ค่าฝุ่นนะคะที่อยากนำมาพูดคุยกับคุณผู้ฟังกันอยู่สำหรับวันนี้เนี่ยวันที่ 25 นะคะเมษายนเรื่องของค่าฝุ่น PM 2.5 ตอนนี้เนี่ยมีตรวจวัดได้นะคะ 22.3 ถึง 78.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะอยู่ในสีส้มแล้วนี่ในบางพื้นที่เป็นสีส้มแล้วในก่อนหน้านี้เนาะเราเห็นเป็นสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองกันเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเนื่องจากว่ามีฝนตก ค่อนข้างจะแบบว่าฝนตกหลายวันนะคะอันนี้เป็นสีส้ม ใน6จังหวัดก็คือจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่จังหวัดน่านจังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดลำพูนค่ะในส่วนของสีแดงมี1พื้นที่นะคะก็คือตำบลเวียงใต้อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มีการตรวจวัดได้ 78.7 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงหรืออยู่ในบริเวณที่มีค่าฝุ่น PM 2.5 ค่อนข้างสูงจะต้องมีการระมัดระวังกันเรื่องนี้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะก่อนหน้านี้อาจจะทำให้เราเบาใจช่วงนี้ต้องกลับมาตรวจเช็คค่าฝุ่นก่อนออกจากบ้านกันด้วยนะคะสำหรับทางพื้นที่ภาคเหนือเนาะ มากันที่ข่าวแรกเลยนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่พูดถึงเรื่องฝุ่นก็ต้องมีเรื่องของนวัตกรรมค่ะนวัตกรรมมุ้งสู้ฝุ่นนะคะที่อบต.ดอยลางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เขามีการขับเคลื่อนการใช้นวัตกรรมมุ้งสู้ฝุ่นป้องกันผลกระทบจากต่อสุขภาพนะคะจากมลพิษทางอากาศโดยนายถนอมธนโชตกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอยลางอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมนะคะเปิดการอบรมโครงการการอบรมป้องกันและดูแลสุขภาพจากภัยฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ด้วยนวัตกรรมมุ้งสู้ฝุ่นเพื่อลดและก็ป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพจากมลพิษทางอากาศในปีงบประมาณ 2568 ค่ะทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลดอยลางนะคะก็ได้มีการขับเคลื่อนการใช้นวัตกรรมมุ้งสู้ฝุ่นนี้ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ดัดแปลงมุ้งผ้าฝ้ายธรรมดาให้มีลักษณะคล้ายกับแอร์มุ้งค่ะแต่เปลี่ยนจากเครื่องปรับอากาศเป็นเครื่องฟอกอากาศจึงสามารถลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 ช่วยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าถึงพื้นที่ปลอดฝุ่นภายในบ้านได้โดยเฉพาะกับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงค่ะแล้วก็รวมถึงกลุ่มเสี่ยง 5 กลุ่มโรคด้วยนะคะก็คือโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังโรคผิวหนังโรคเยื่อบุตาโรคหอบหืดและโรคมะเร็งปอดค่ะเพื่อป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพนะคะจากมลพิษทางอากาศของพี่น้องประชาชนด้วยนั่นเองสำหรับมุ้งสู้ฝุ่นนะคะมีการพัฒนาต้นแบบเนี่ยโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะดร.ภาสกรแช่มประเสริฐคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะมีการทดลองแล้วก็ประยุกต์ใช้มุ้งผ้าฝ้ายมาเป็นมุ้งสู้ฝุ่นซึ่งศูนย์อนามัยที่1เชียงใหม่นะคะได้มีการพัฒนาต่อยอดให้มุ้งสู้ฝุ่นเป็นทางเลือกในการสร้างพื้นที่ปลอดฝุ่นที่บ้านใช้งบประมาณไม่สูงค่ะเหมาะกับบ้านทั่วไปที่มีข้อจำกัด ซึ่งประชาชนสามารถทำมุ้งสู้ฝุ่นเองได้เลยเพียงใช้แค่4วัสดุอุปกรณ์เท่านั้นก็คืออย่างแรกมุ้งผ้าฝ้าย2คือเครื่องฟอกอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศแบบ DIY ค่ะ3คือเครื่องวัดฝุ่นพกพาหรือเครื่องวัด PM 2.5 และ4คือกริ่งฉุกเฉินนะคะกรณีมีผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงค่ะที่จำเป็นจะต้องใช้กริ่งเพื่อกดเรียกเมื่อมีอาการเจ็บป่วยหรือต้องการความช่วยเหลือนะคะโดยมีนายจรัญพิพัฒน์บุญตาลตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่เมืองน้อยนะคะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่อายเป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องของการทำมุ้งสู้ฝุ่นหรือว่านวัตกรรมมุ้งสู้ฝุ่นนี้ด้วยนะคะอีกสักหนึ่งเรื่องที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะมีกระแสเรื่องของแม่น้ำกก ที่มีสารปนเปื้อนใช่ไหมคะในตอนนี้เองเนี่ยที่อำเภอแม่อายเช่นกันจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการลงพื้นที่เก็บตัวอย่างน้ำเพิ่มเติมในแม่น้ำกกนะคะเป็นการตรวจสอบรอบที่2แล้วค่ะ โดยนายอำเภอแม่อายนะคะนางสลินยาคำพาแก้วสั่งการให้ทางสมาชิกอาสาสมัครอำเภอแม่อายลงพื้นที่ร่วมกับสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่1เชียงใหม่ กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่3และก็รวมถึงผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่14ตำบลท่าตอนค่ะร่วมกันตรวจสอบคุณภาพน้ำในลำน้ำกกและเก็บตัวอย่างน้ำนะคะเพื่อตรวจสอบหาสารปนเปื้อนโดยได้มีการเก็บตัวอย่างน้ำค่ะในลำน้ำกกเนี่ยเพื่อไปตรวจสอบคุณภาพที่บริเวณชายแดนไทยพม่า โดยจะมีการนำตัวอย่างน้ำตรวจวิเคราะห์คุณภาพน้ำอย่างละเอียดในห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานคุณภาพน้ำในลำน้ำกกซึ่งจะมีระยะเวลานะคะในการตรวจสอบเนี่ยประมาณ15วันเพื่อตรวจหาความปนเปื้อนอื่นๆต่อไปค่ะทั้งนี้นะคะทางด้านสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่1เชียงใหม่ก็ได้มีการดำเนินการเก็บตัวอย่างน้ำในลำน้ำกกเนี่ยเดือนละ1ครั้งเพื่อตรวจหาสารปนเปื้อนต่อไปค่ะ ประมงเชียงรายนะคะไปกันที่เชียงรายบ้างประมงเชียงรายก็มีการชี้แจงเรื่องนี้ด้วยเนาะเรื่องของแม่น้ำกกเนี่ยจริงๆแล้วมีผลกระทบต่อหลายพื้นที่นะคะไม่ใช่แค่ที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างเดียวด้วยนี้ก็มีการชี้แจงเรื่องของผลการวิเคราะห์การตรวจโลหะหนักในปลาค่ะ ประมงจังหวัดเชียงรายเนี่ยมีการชี้แจงหลังจากที่มีสื่อออนไลน์นะคะนำเสนอข่าวมีโลหะหนักปนเปื้อนในแม่น้ำกกสร้างความกังวลกับพี่น้องประชาชนมากๆว่าจะมีโลหะหนักเนี่ยตกค้างในปลาหรือไม่สำนักงานประมงจังหวัดเชียงรายค่ะจึงได้มีการดำเนินการเก็บตัวอย่างปลาโดยซื้อปลาจากชาวบ้านชาวประมงในแม่น้ำกกนี่แหละจุดใต้ฝายเชียงรายเพื่อส่งตรวจวิเคราะห์หาโลหะหนักนะคะในเนื้อปลาพวกนี้จำพวกแคดเมียมตะกั่วและสารหนูโดยได้ส่งไปตรวจที่บริษัทห้องปฏิบัติการกลางประเทศไทยจำกัดค่ะเพื่อตรวจวิเคราะห์หาโลหะหนักเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2568 ที่ผ่านมา ซึ่งผลการวิเคราะห์นะคะโลหะหนักในตัวปลาเนี่ยในปลาตัวอย่างนี้นะคะพบว่าค่าสารหนูเนี่ยมีปริมาณน้อยกว่า 0.13 ไมโครกรัมต่อกรัมปลอดและไม่พบแคดเมียมและตะกั่วค่ะซึ่งไม่เกินค่ามาตรฐานสารตกค้างของกระทรวงสาธารณสุขพ.ศ. 2563 ฉบับที่ 414 นะคะแล้วก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคค่ะก็มาสร้างความมั่นใจเนาะให้กับพี่น้องชาวเชียงรายด้วยสำหรับการบริโภค ปลานะคะในแม่น้ำกกนั่นเอง ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะมีการส่งมอบถังเก็บน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะจากทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 ที่มีขนาดความจุเนี่ย100 ลูกบาศก์เมตรเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงของภัยแล้งหรือว่าหน้าแล้งที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ที่บ้านแม่หานค่ะหมู่ที่ 4 และก็บ้านแม่ต๊อบใต้หมู่ที่ 5 นะคะตำบลบ้านกาดอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนกองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะคะก็มีหลากหลายภาคส่วนเลยได้มีการส่งมอบโครงการประจำปี 2568 งานสร้างถังเก็บน้ำคอนกรีตค่ะเป็นแบบเสริมเหล็กขนาดความจุเนี่ย100 ลูกบาศก์เมตรนะคะแล้วก็มีงานปรับปรุงผิวจราจรลูกรังเป็นผิวจราจรคอนกรีตเสริมเหล็กในพื้นที่ตำบลเป้าหมายด้วยเพื่อเป็นการช่วยเหลือค่ะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงหน้าแล้งและก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยอีกทั้งนะคะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างหน่วยงานราชการกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เองนะคะซึ่งมีพี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากโครงการนี้เนี่ยจำนวน 1,700 ครัวเรือนค่ะเป็นประชากรก็ประมาณ 2,300 คนนะคะโดยประมาณเนาะ ทางด้านของจังหวัดเชียงรายนะคะอีกที่หนึ่งเป็นเรื่องของวาตภัยเป็นเรื่องของวาตภัยบ้างเนื่องจากว่าช่วงนี้เนาะมีเรื่องของพายุฤดูร้อนด้วยนะคะทางด้านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะได้มีการทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทานนะคะแก่ประชาชนที่ประสบเหตุวาตภัยที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ ทางด้านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบสิ่งของพระราชทานนะคะแก่ประชาชนที่ประสบเหตุวาตภัยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายค่ะนายชรินทร์ทองสุขในนามประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเชียงรายก็เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอพาน จำนวน200ชุดค่ะโดยมีนายกเหล่ากาชาดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงรายนายอำเภอพานนะคะคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเชียงรายผู้นำท้องที่ท้องถิ่นรวมถึงพี่น้องประชาชนเข้าร่วมในพิธีด้วยค่ะทั้งนี้นะคะทางด้านอำเภอพานเนี่ยได้รับผลกระทบจากเหตุวาตภัยนี้เมื่อวันที่ 17 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะมีราษฎรประชาชนเนี่ยได้รับความเสียหายทั้งหมด 10 ตำบล 104 หมู่บ้าน 3,079 ครัวเรือน ซึ่งมีราษฎรนะคะที่ในพื้นที่อำเภอพานจำนวน 200 คนค่ะมารับมอบสิ่งของพระราชทานต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสิ่งของพระราชทานนะคะมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอพานในครั้งนี้และทางด้านอำเภอพานเองก็จะมีการบูรณาการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงมูลนิธิการกุศลต่างๆเพื่อให้การช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ พูดถึงวาตภัยนะคะขออีกสักหนึ่งจังหวัดเนาะเพราะว่าช่วงนี้เมื่อวานนี้ก็มีประกาศเหมือนกันจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเรื่องของพายุฤดูร้อนที่จะต้องระวังกันไปจนถึงตั้งแต่วันที่ 26 จนถึง 29 เมษายนใช่ไหมคะทีนี้เป็นทางด้านจังหวัดพะเยา จังหวัดพะเยาเนี่ยในเดือนเมษายนนะคะ 2568 ก็มีการเกิดเหตุวาตภัยจนถึงวันนี้นะคะจำนวน 6 ครั้ง รวมแล้วเนี่ย 9 อำเภอ 46 ตำบล 270 หมู่บ้านราษฎรค่ะได้รับผลกระทบ 1,764 ครัวเรือนทางด้านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยานะคะนายยศกรสุขสะอาดมีการสรุปค่ะสรุปข้อมูลสาธารณภัยนะคะเรื่องของวาตภัยเนี่ยประจำเดือนเมษายน 2568 โดยจังหวัดพะเยาค่ะมีการเกิดสาธารณภัยวาตภัยนี้ในพื้นที่ ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 22 นะคะเมษายนจำนวน 6 ครั้งรวม 9 อำเภอ 46 ตำบล 270 หมู่บ้านราษฎรเนี่ยได้รับผลกระทบนะคะทั้งหมด 1,764 ครัวเรือนค่ะ เมื่อวันที่ 5 เมษายนค่ะในพื้นที่อำเภอปงนะคะในพื้นที่อำเภอเมืองพะเยานะคะแล้วก็อำเภอแม่ใจ แล้วก็ในวันที่ 7 เมษายนเนี่ยในพื้นที่อำเภอเชียงม่วน อำเภอดอกคำใต้อำเภอจุนอำเภอเมืองอำเภอปงแล้วก็อำเภอภูกามยาวนะคะแล้วก็วันที่ 17 เมษายนเนี่ยในพื้นที่อำเภอเชียงคำอำเภอภูซางและอำเภอเชียงม่วนในวันที่ 18 เมษายนค่ะในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้อำเภอภูกามยาวนะคะอำเภอเมืองพะเยาแล้วก็อำเภอแม่ใจ และในวันที่ 22 เมษายนค่ะเกิดขึ้นที่ในอำเภอแม่ใจนะคะความเสียหายจากเหตุวาตภัยนี้ค่ะราษฎรประชาชนเนาะในพื้นที่ได้รับผลกระทบจำนวน 3,105 คน 1,764 ครัวเรือนค่ะมีพื้นที่การเกษตรด้วยนะคะที่ได้รับผลกระทบจำนวน 250 ไร่สิ่งก่อสร้างได้รับผลกระทบนะคะก็คือบ้านเรือนนั่นแหละบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเนี่ยจำนวน 1,656 หลังสำหรับการดำเนินการให้ความช่วยเหลือค่ะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยโดยซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบเรียบร้อยแล้วและทางด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเรียบร้อยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ อันนี้ก็มีการช่วยเหลือกันไปแล้วเนาะเรียบร้อย ทีนี้วันนี้นะคะก่อนที่จะจากการอยากพูดถึงเรื่องของ Cell Broadcast สักนิดหนึ่งเนาะเมื่อวานนี้เราพูดถึงรายละเอียดไปแล้วว่าทางด้านกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเขาได้มีการแถลงแล้วนะคะว่าจะมีการทดสอบระบบเรื่องของ Cell Broadcast หรือว่าระบบการแจ้งเตือนภัยที่เป็นระบบที่ภัยสาธารณภัยต่างๆเนาะที่เกิดขึ้นที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตเขาก็จะมีการทดสอบระบบนะคะในวันที่2วันที่7แล้วก็วันที่13พฤษภาคม2568เลยจะมาเน้นย้ำกับคุณผู้ฟังอีกสักรอบหนึ่งเมื่อช่วงเช้านี้นะคะดีเจพี่แคตตี้ก็ได้มีการเน้นย้ำกันไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะเราจะมีการเน้นย้ำกับคุณผู้ฟังตลอดเลยทุกรายการค่ะถ้าเป็นไปได้เนาะคุณผู้ฟังจะได้ไม่ตื่นตระหนกกันด้วยแล้วก็จะได้รู้ว่าเราจะเตรียมความพร้อมในการที่จะรอการทดสอบระบบการแจ้งเตือนภัยนี้อย่างไรบ้างค่ะสำหรับการแจ้งเตือนภัยนี้นะคะจะเป็นเสียงแจ้งเตือนที่อาจจะดังและอาจจะทำให้เราเนี่ยตกใจและตื่นตระหนกกันเล็กน้อยจะขอแบบตัวอย่างคร่าวๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังแป๊บหนึ่งนะ ได้ยินไหมคะ มันจะเป็นเสียงตืดเลยค่ะถ้าสมมุติว่าใครได้ฟังรายการเมื่อเช้านี้นะคะจะเป็นเสียงแบบตืดยาวๆเลยคุณผู้ฟังมันจะเป็นเสียงที่อาจจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบว่าตกใจเล็กน้อยนะคะเลยจะมาบอกกันไว้ว่าเสียงเนี้ย จะเป็นการทดสอบระบบนะคะซึ่งอาจจะไม่ใช่ทุกจังหวัดหรือว่าทุกอำเภอนะคะแต่ที่จะบอกเนี่ยก็คือจะมีเป็นขนาดระดับเนาะระดับเล็กระดับกลางแล้วก็ระดับใหญ่ระดับเล็กค่ะระดับเล็กเนี่ยจะเป็นภายในอาคารที่จะมีอยู่ทั้งหมดเนี่ย5พื้นที่นะคะ5พื้นที่ในที่นี้ก็คือศาลากลางจังหวัดเชียงรายศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรีศาลากลางจังหวัดสงขลาแล้วก็รวมถึงอาคารศูนย์ราชการที่กทมด้วย1พื้นที่สำหรับที่กรุงเทพมหานครนะคะอันนี้เนี่ยจะดังในวันที่2นะคะในศุกร์ที่2พฤษภาคมช่วงเวลาบ่ายโมงค่ะ 13 นาฬิกาในส่วนของวันที่7พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันพุธเนาะช่วงเวลาเดียวกันเลยบ่ายโมงนะคะ 13 นาฬิกาจะเป็นระดับกลางหรือว่าระดับอำเภอก็อาจจะมีกว้างขึ้นนะคะกว้างขึ้นก็คือจะดังทั้งอำเภอเนี่ยแหละค่ะประกอบไปด้วย5พื้นที่เช่นกันก็คืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีและก็รวมไปถึงเขตดินแดงกรุงเทพมหานครด้วยอันนี้ในวันที่7ค่ะ แล้วก็ในส่วนของวันที่อังคารที่13พฤษภาคมนะคะช่วงเวลาเดียวกันค่ะคุณผู้ฟัง 13 นาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงนะคะเป็นระดับใหญ่คือจะดังทั้งจังหวัดเลยค่ะเป็นระดับจังหวัดนะคะถ้าระดับใหญ่เนี่ยเป็น5พื้นที่ด้วยกันก็คือที่แรกก็คือจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จังหวัดอุดรธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดนครศรีธรรมราช และก็กรุงเทพมหานครด้วย ทีนี้อันนี้คือวันที่เป็นการกำหนดเรื่องของการทดสอบระบบการแจ้งเตือนภัยที่อาจจะมีเสียงที่ทำให้เราตกใจได้ ไม่อยากให้ตื่นตระหนกกันนะคะ แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมกันค่ะ ก็คือเรื่องของการอัปเดตโทรศัพท์มือถือด้วย เพราะว่าในระบบ Cell Broadcast นี้นะคะ จะได้เนี่ยจะมีโทรศัพท์ที่จะใช้งานได้คือ 4G และ 5G ค่ะ ในระบบ Android เวอร์ชัน11 นะคะ แล้วก็ระบบปฏิบัติการ iOS 18 เท่านั้นนะคะ แต่ว่านอกจากว่าจะคือคนที่ ระบบต่ำกว่านี้เนาะหรือว่าใครที่เป็น 2G หรือว่า 3G เนี่ยยังไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าระบบอื่นๆที่อาจจะไม่ได้อัปเดตเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ก็จะเป็นการส่ง SMS ค่ะ เป็นการแจ้งเตือนภัยผ่านระบบ SMS เพื่อที่จะได้ครอบคลุมทุกพื้นที่แล้วก็ทุกสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะคะ แต่ว่าใครที่มีรุ่นของโทรศัพท์ที่สามารถอัปเดตได้ อันนี้อยากจะให้เราเตรียมความพร้อมกันไว้ก่อนนะคะ เตรียมไว้ก่อนเรื่องของการอัปเดตโทรศัพท์ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดกันเลยนะคะ คุณผู้ฟังเพื่อเตรียมความพร้อมในการทดสอบระบบ Cell Broadcast ในครั้งนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมรายการเท่าทันป้องกันภัยด้วย และขอขอบคุณการอำนวยการผลิตรายการโดยคุณรพีพันธ์อุดคันจิ้ง สวทเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือนะคะ เป็น BJ พี่แคตตี้เนาะเมื่อเช้านี้ แล้วก็ทางตอนนี้นะคะ ทางเราขอส่งต่อไปที่สวทเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้ สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
เจ้าเจ้าจะอี้ อากาศก่ำลังดี มีหมอก มีเหมย มีน้ำค้าง เหมือนในฝันเลยเนาะเจ๊เนาะ
ใจ้ละ ยิ่งต๋อนแลงซ้ำฮ้ายนะ ช่วงตะวันจะตกดินน่ะ ฟ้าเป๋นสีทองงามแต๊ๆ อากาศแบบอี้นี่นักท่องเที่ยวชอบเน่อ
ว่าได้สาวๆ มายืนตากน้ำค้างหยังกั๋นอยู่นี่นี่